เกษตรเยี่ยม
เยี่ยม
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรเยี่ยม
เยี่ยม
รายการที่พาคุณผู้ชมนั้นไปไขทุกปัญหาในเรื่องของการทำการเกษตรครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็แก้ไขได้ตรงจุดแบบมืออาชีพค่ะ
ถูกต้องครับอยู่กับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับกับบาสและก็พี่เชอรี่
ใช่แล้ว
เราก็จะนำเรื่องราวแล้วก็คอนเทนต์ดีๆนี่แหละนะฮะมาฝากคุณผู้ชมกันถึงหน้าจอแน่นอนนะฮะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> พอชมรายการเราแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ก็ต้องเยี่ยมเกษตรกรก็ต้องเยี่ยมผลผลิตก็ต้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมการที่เกษตรกรเนี่ยเก็บผลผลิตนะไม้ดอกไม้ประดับผลไม้ต่างๆเนี่ยเวลาไปขายเนี่ย
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ๋อใช่ ผลไม้ ค่ะ
นะก็อยากจะได้ผลผลิตมันเยอะขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเอ้าเก็บเยอะเกินไปเอ้าต้นโทรม
อืม ต้นส้ม
ทำยังไงดีจะบำรุงยังไงวันนี้เราสองคนก็เลยไปหาข้อมูลมาแล้วนะ
นะ ใช่แล้ว
กับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้านี้แล้วครับต้อนรับเลยเพี
นี
ยวตึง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 
่
<laughs> วันนี้พี่เชอรี่ก็เลยจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมฮะกับ2ตัวนั่นคือเพียว1และเพียว2นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ ตัวเพียวหนึ่งค่ะ
ครับ
เขาจะเป็นวัคซีนพืชนะคะ ตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยนะคะว่ามีความเข้มข้นมากกว่าที่อื่น
ครับ โอ้โห
มากกว่าท้องตลาดทั่วๆไปเลย อันนี้เนี่ย
อันนี้ยืนยันนะ
ยืนยัน
แล้วมันเข้มข้นไม่พอคุณผู้ชมฮะมันมาจากธรรมชาติ
ค่ะ ใช่
100% มันจึงปลอดภัยนะปลอดภัยทั้งผู้ผลิตเองนะผู้บริโภคแล้วก็ปลอดภัยต่อพืชผักต่างๆด้วย
แน่นอนอันนี้ ถูกต้องเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยยึดมั่นแล้วก็เน้นในเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยเป็นอินทรีย์ 100% นะแล้วก็ที่สำคัญค่ะตรงนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อนะ
ครับ
สามารถทำการพิสูจน์ได้เลยนะ
นะท้าพิสูจน์กันเลย
ท้าพิสูจน์กันไปเลยโดย
พิสูจน์ยังไงดีฮะ
ได้ค่ะ โดยการที่เอาเพียวหนึ่งนะคะไปผสมกับน้ำยาล้างจานค่ะ
ครับ
พอผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นเป็นเส้นใยคล้ายๆเยื่อของไข่ขาวเนี่ยขึ้นมาเลย ซึ่งมันจะคล้ายกับห่วงโซ่ของอาหาร ตัวนี้แหละค่ะน้องบาสแล้วก็คุณผู้ชมมีประโยชน์อย่างมากกับพืชเลย
ครับ อ๋อ
ส่วนเพียวสองเนี่ยเขาเป็นวิตามินสำหรับพืชค่ะน้องบาสแล้วก็คุณผู้ชม
อืม
ตัวนี้ค่ะเขาจะเป็นตัวที่ช่วยเติมอาหารค่ะ สารเติมเต็มให้กับพืช
อืม
ตรงนี้เนี่ยมีความเข้มข้นนะคะ
โอ
อย่างที่พืชต้องการแบบครบถ้วนเลยอันนี้นะคะ
้ อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญถ้าเอาไปฉีดพ่นในดิน มันจะช่วยทำให้ดินมีความร่วนซุยมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีธาตุอาหารเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม โอ้โหปรบมือให้เพียวเลยโอ้โห พูดง่ายๆว่าใช้ทั้งเพียว1และเพียว2เนี่ยมันจึงเป็นการยกกำลังนะแรงยก่กำลัง2ไปเล
ใช โอ้แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการเน้นในเรื่องของผลผลิตนะ
ครับ
เราก็มีเหมือนกันนะน้องบาส
ว้าวมีอะไรพี่เชอรี่
อันนี้ค่ะเราสามารถเสริมได้โดยใช้ตัวเพียวเวิร์กนั่นเองนะอันนี้คือไปเสริมเลยเพราะว่าตัวเพียวเวิร์กค่ะเขาจะช่วยเน้นในเรื่องของการติดดอกติดผลลดการหลุดร่วงเพิ่มน้ำหนักเพิ่มรสชาตินะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยทำให้ผลไม้นะคะมีผิวที่สวยขึ้นนะสีสวยหรือว่าเอาไปใช้กับพวกดอกไม้หรือพืชผักสวนครัวก็มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะโอ้โหครบวงจรนะ
ว้าว แล้วเห็นผลเร็วด้วยนะอย่างเช่นเคสนี้คุณผู้ชมฮะจะพาไปดูลำไยกันดีกว่าลำไยลำไยลำไย
ค่ะ ลำไย
<laughs> อันนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมฮะพี่ปรีชาเนี่ยก็บอกว่าแต่ก่อนนะปลูกลำไยมันไม่ค่อยดีขนาดนี้นะ
ใช่ ใช่
ประมาณเขามีประมาณ70 ไร่คุณผู้ชมแต่ว่า70ไร่เนี่ยใช้ปุ๋ยเยอะมาก
70 ไร่ ใช่อันนี้เยอะมากจริง
มันทำให้เปลืองต้นทุน
โอ้โห
ในขณะเดียวกันคือตัวขั้วมันไม่เหนียว
มากค่ะ มันไม่เหนียวหลุดร่วงด้วยแล้วก็มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับพวกลำไยเนี่ยคือถ้าเกิดว่าจะได้ราคาดีคือผิวเขาต้องสวยแต่คราวนี้มีปัญหาในเรื่องของลำไยผิวแตกผิวลายราคามันก็ไม่สวยอีกนะ
ครับ อ้าว มันก็ไม่สวยอีก แล้วก็มีพวกเพลี้ยเนอะ
ใช่พวกแมลงมากวน
มีเพลี้ยแป้งเพลี้ยหิน
ใช
ที่มัน่มาก่อกวนนะคุณผู้ชมฮะจึงทำให้แต่ก่อนนั้นมันขายไม่ค่อยได้ราคา
ขายไม่ค่อยได้ราคา
แล้วก็ผลผลิตมันไม่ถูกใจพี่ปรีชาก็เลยสั่งเพียวมาใช้ถ้าอยากรู้ว่าสั่งเพียวมาแล้วเนี่ยมันเห็นผลที่เปลี่ยนแปลงขนาดไหนไปชมคลิปนี้กันเลยครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง ไปเลยค่ะ
เป็นหนอนผีเสื้อกลางคืนมันมาทีน่ะเยอะแล้วถ้ามันได้ลงนะร่วงเยอะเหมือนกัน แล้วน้ำหนักดี ยอมรับอยู่ว่าน้ำหนักดี ผมใช้เพียว1เพียว2ผสมกันละถ้าพ่นทั้งหมดเนี่ยใช้10 ซีซีเราจะดูถ้าเราหักกิ่งเรียบร้อยใช่ไหมครับมันเริ่มแตกตาใบเล็กๆเราก็เริ่มพ่นก็ดูว่าใบมันสมบูรณ์ไหมตอนนี้จะเริ่มดูละถ้าใบมันสมบูรณ์อยู่เรายังไม่พ่นแต่ถ้าว่าเริ่มดื้อหรือว่าใบมันแก่ละเราก็พ่นไปอีกจะหยุดใช้ก็คือช่วงที่เราบังคับให้มันออกช่อจนเห็นเป็นลูกอ่ะ มันหมดปัญหาหนึ่งคือเรื่องต้นทุน สองคือทั้งโรคและแมลงเนี่ยมันจะลดน้อยลงแล้วก็ถ้าใช้ไปบ่อยๆเนี่ยคือมันจะป้องกันและไม่ให้มีแมลงเลยต้น สมบูรณ์ แข็งแรง แล้วก็คือการแตกช่อแตกอะไรเนี่ยถ้าเราหลังเราเก็บเกี่ยวแล้วนะ สามารถแตกได้ไวปริมาณผลผลิต ก็ได้เยอะ นะครับ น่าจะ ลองใช้ดูนะครับเนาะ นะครับเพียว
ว้าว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 
ว้า วตบมือให้รัวๆเลยสุดยอด
พอดูแล้วจะเห็นเลยนะคุณผู้ชมครับว่าพอได้ใช้เพียวเข้าไปแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะ1อาทิตย์ที่เราบอกว่าไม่เกิน7วันมาเห็นผลมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ใช่ ใช
นะส่รุปง่ายๆตรงนี้ก็คือว่า1ลดต้นทุน
อันนี้มาอันดับแรก
นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องสารเค่มีต่างๆมันลดลงไป
ใช ถูกต้อง
แต่ในขณะเดียวกันมันเพิ่มผลผลิต
ใช่ค่ะ
เพิ่มผลผลิตไม่พอผลผลิตมันรสชาติอร่อยอีกแล้วเกษตรกรบางท่านเนี่ยนะเขาก็ชอบแบบว่าชอบพวกแบบสารความหวานชอบเติมนู่นเติมนี่ลงไปคุณผู้ชมรู้ไหมพอใช้เพียวเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้อะไรเลย
อร่อย ค่ะ อ๋อเติมไป ใช
และตัวเพียวเนี่ยมันมีวิตามินเยอะมาก
่ ถูกต้องค่ะ
ที่เขาบำรุงและที่บำรุงแบบนี้ถ้าเราจะเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยเอาง่ายๆเลยสมมติว่า
ค่ะ
ถ้าเราหิวข้าวใช่ไหมแล้วเราก็ทานข้าวไปปกตินะเข้าปากไปนะเข้าปากไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ลงกระเพาะใช่ไหมก่ว่าตัวกระเพาะเนี่ยมันจะย่อย
อ่ะ เข้าปาก เข้าปากของเราไป ใช ไปย่อยไปทำงานนะ
ดูดซึมต่างๆเนี่ยโอ้มันใช้เวลานาน
โอ
นะอันนี้ก็เหมือนกันถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไปเอา
้
สารต่างๆหรือว่าเพียวเนี่ยไปรดทางรากเนี่ยมันก็เหมือนเรากินข้าวผ่านตัวกระเพาะอาหาร
ผลิตภัณฑ์นะ ค่ะ กว่าจะได้เอาไปใช้
มันนานนะพอใช้เพียวเข้าไปก็แนะนำว่าให้ฉีดพ่นทางใบดีกว่า
ถูกต้องไปเลย
มันก็เปรียบเสมือนว่าคุณผู้ชมเวลา ฉีดน้ำเกลือ
อ๋อ
นะสารน้ำเกลือเนี่ยฉีดเข้าเส้นนะแป๊บเดียวมันดูดซึมเข้าไปเลย
ใช่ใช่ก็คือเหมือนกับว่าพอเข้าไปในเส้นเลือดของเราปุ๊บร่างกายเราก็เอาไปใช้ได้เลยทันทีเลย
ใช้ได้ทันที เราจึงบอกว่าเพียวเนี่ยพอฉีดปุ๊บเนี่ยพืชดูดซึมได้ทันที
ใช
และดูดซึมเร็วกว่าเดิมด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมฮะเราเลยจัดโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันอันนี้ต้องแอบกระซิบนิดนึงนะว่าอันนี้เราให้เอง
่ ค่ะ <laughs> บริษัทไม่รู้
บริษัทไม่รู้นะให้เองแล้วคุณผู้ชมที่ชมอยู่รีบโทรเข้ามาเลยนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพลาดจากนี้ไปโปรโมชั่นดีๆ
เสีย เสียดายนะ
หมดไม่รู้ด้วยนะ
ใช่เสียดายแทนเลย
เอามาให้เป็น2โปรด้วยกันขอเป็นโปรแบบเล็กๆก่อนนะเป็นโปรแบบขนาดทดลองก่อนดีกว่านะซึ่งโปรนี้นั่นก็คือเป็นตัวเพียว1เนี่ย1 ขวดนะฮะพร้อมกับเพียว2
น่ะ ได้เลยค่ะ นี่ นี่นะคะ
1ขวดนะในราคาทดลองแบบนี้ 1,000 บาทเท่านั้นเอง
โอ้ คุ้มค่ามากๆเลย เพียว1 1ขวดเพียว2
ครับ
1ขวดในราคา 1,000 จะบอกว่าสามารถผสมน้ำได้สูงสุดอยู่ที่
ที่
2,000 ลิตรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเท่าไหร่นะ
จริง 2,000 ลิตรฟังไม่ผิดนะ
คุณผู้ชมมันเข้มข้นมากจริงๆ
ใช่ คือสามารถผสมได้อยู่ที่ 2,000 ลิตรยังไม่พอ
ครับ
2,000 ลิตรเนี่ยสามารถฉีดพ่นได้อยู่ที่ประมาณ 25-50 ไร่เลยนะ
โอ้ โหแป๊บนึงขอเป็นลมก่อน
<laughs> อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
โหเป็นลมก่อนคุณผู้ชม 25-50 ไร่
ถูกต้อง
คือจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเปรียบเทียบกับตัวท้องตลาดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นความคุ้มค่าที่เราสามารถใช้ได้ถึง
ค่ะ
50 ไร่
ถูกต้อง
นะหรือว่าผสมน้ำได้ถึง 2,000 ลิตรเนี่ยมันเทียบเท่ากับท้องตลาดที่เราคุ้มค่ามากกว่าถึง
2,000 ลิตร
10 เท่าด้วยกัน
ใช่
โอ้โหในราคานี้เหรอ
ในราคานี้นะ
โอ้โหซื้ออะไรดีวะเนี่ย
อะไรเดียวเออเลย
โทรบอกที่ว่าคือไม่ทำรายการละ
<laughs> โทรเลยใช่ไหม
โทรเลยคุ้มมากอันนี้คือเซตแบบเป็นทดลองนะ
ทดลองใช
1,000 บาทแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมบอกว่าขอเซตแบบ
่ ขยับขึ้นมา
เยอะกว่านี้ ขยับขึ้นมากกว่านี้ให้ของแถมมากกว่านี้พร้อมกับใครที่มีจำนวนเนี่ยนะหลายๆไร่ในการปลูกพืชต่างๆฟังเซตนี้เลยพี่เชอรี่เป็นเซตไหนเอ่ย
หลายๆไร่ใช่ ได้เลยค่ะสำหรับเซตต่อมาค่ะตรงนี้นะคะ จะเป็นเพียว1ค่ะอยู่ที่2ขวดค่ะ เพียว2 2ขวดนะ
อ๋อเป็น 4แล้วนะ
เป็น 4แล้วนะเป็น4แล้วแต่ยังไม่หมดค่ะตรงนี้เนี่ยแถมเพียวเอ็กให้อีก3ซอง
ครับ ในราคา
2,000 บาท
โอ้ เอาจริงๆก็คือเหมือนเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ย่างละหนึ่ง
ใช อีกอย่างละหนึ่ง
นะแล้วก็แถมเพียว X ไปอีก
ถูกต้อง
คุ้มมากๆคุ้มแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วฮะเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเพราะว่ามันเข้มข้นไง
ห้ามช้า ใช
พอมัน่เข้มข้นเนี่ยนะพอมันเข้มข้นมันก็ใช้ไม่ต้องเยอะ
ใช่ถูกต้องเลย
แต่ไอตัวที่บอกว่าใช้ไม่ต้องเยอะเนี่ยมันมีคุณภาพมากๆนะฮะใช้ไปแล้วเนี่ยก็ทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตแข็งแรงนะแล้วก็ผลผลิตต่างๆมันเพิ่มมากขึ้น
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ เพิ่มมากขึ้น
พอไปขายพ่อค้าแม่ค้าก็ชอบ
ได้ราคาดี
ราคาก็ดีไซส์ก็ปรับเปลี่ยนขนาดเพิ่มขึ้นอีกนี่แหละจึงเราปฏิเสธไม่ได้นะว่าเราอยู่คู่กับคนไทยมา10
ใหญ่ขึ้น
กว่าปี
ใช
นะแล้วก็ผลผลิตที่ได้รับการตอบรับเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
่ ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วที่สำคัญคือเราก็ไม่ได้หยุดนิ่งในการพัฒนานะก็คือตรงนี้เนี่ยเวลาที่มีเกษตรกรโทรเข้ามาว่าพี่มีปัญหาแบบนี้เนี่ยจะทำยังไงดีก็คือตรงนี้เนี่ยเราก็จะให้ทางผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยไปทำการคิดค้นว่าเราควรจะปรับให้มันแบบไหนนะที่จะได้ตอบโจทย์ต่อความต้องการของเกษตรกรของเรานะนี้
ครับ ครับ คือไม่คุณไม่ต้องไปทดลองแล้ว
ใช
เราคิดมาให้แล้วนะว่าแบบนี้
่ พร้อมใช้เลย
มันเหมาะก็คือเอาไป่ปุ๊บใช้ปั๊บเลยแล้วมันก็จะเป็นผลผลิตที่ดีงามนะแบบพี่ปรีชาพูดแบบนี้แล้วพี่เชอรี่ช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งสวนละกัน
ใช ถูกต้องค่ะ แน่น อยากละ ใช่แล้วค่ะ
นะพักสักครู่เดียว เกษตร
เยี่ยม
เยี่ยม เพียวสินค้าเกษตรยอดนิยมการันตีคุณภาพจากเกษตรกรทั่วประเทศมาตลอด 11 ปี เพียวเพียวเพียวอย่างนี้ต้องเพียว เพียวหนึ่งวัคซีนพืชตัวช่วยในการดูแลพืชปรับสมดุลเสริมภูมิต้านทานโรคแมลงพืชแข็งแรงโตเร็วใบเขียวทนต่อสภาพอากาศ เพียว2วิตามินรวมอัดแน่นโดยวิตามินและแร่ธาตุที่พืชต้องการใช้น้อยไม่เปลืองช่วยบำรุงเพิ่มความสมบูรณ์ผลผลิตมีคุณภาพสีสวยรสชาติดีดินก็ดีด้วย เพิ่มผลผลิตคูณ 2 ได้ง่ายๆด้วยเพียวเวิร์ก work แน่นอนช่วยดึงช่อดอกกระชากรวงเร่งแป้งเพิ่มความหวานขยายขนาดเพิ่มปริมาณและคุณภาพ work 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 แน่นอน ท้าให้ลองเพียวพาวเวอร์พลัง 3 in 1 สารเพิ่มประสิทธิภาพสูตรเข้มข้นดูดซึมไวหมดปัญหาพืชไม่กินปุ๋ยสารไม่ดูดซึมแค่หยดโลกก็เปลี่ยนเพิ่มพลังสารปรับสมดุลน้ำคุ้มไข่หนอนแมลงจบครบในขวดเดียว สำหรับใครที่ไม่ชอบความวุ่นวายไม่ต้องพกหลายตัวแค่หยิบใส่กระเป๋า1ซองใช้ได้ถึง6ไร่ สุดๆ เพียวผง ตัวเดียวอาหารพืชครบ ใช้ได้ง่าย พกพาสะดวก หมดปัญหาเรื่องพืช ไม่ต้องใช้หลายตัวให้วุ่นวาย แค่มีเพียวผงตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ บำรุงพืชให้สมบูรณ์แข็งแรง ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ใช้คู่กันกับเพียวเอ็กซ์สารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลง ตัวจริงเรื่องการป้องกันโรคเชื้อรา และแมลงศัตรูพืช สกัดจากธรรมชาติ ปลอดภัย ไร้สารตกค้าง ขอแนะนำนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเพียวกู๊ดพลัสเปลี่ยนดินให้มีพลัง อัดแน่นด้วยจุลินทรีย์คุณภาพเยี่ยม ในรูปแบบพร้อมใช้งาน ช่วยแก้ปัญหาดินเสีย ดินเสื่อมสภาพ ช่วยให้ดินร่วนซุย อุ้มน้ำถ่ายเทอากาศได้ดี ยับยั้งเชื้อรา และแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคพืช 1 ถุงใหญ่ใช้ได้เยอะ คุ้มเกินคุ้ม ลองเลย เพียว ตัวจริงเรื่องการดูแลพืช เลือกในแบบที่ชอบ ใช้ในแบบที่ใช่ โดนใจทุกตัว เพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย สอบถามเพิ่มเติมโทร 02-104-9999 087-754-9999 หรือ Line @เกษตรเพียว เกษตร
เยี่ยม
ลำไยลำไยลำไย ลำไยมาขายลำไยยกสวนมาขายเลย ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนเนี่ยเขาก็มีลำไยอีก1,000นะที่ก็อร่อยไม่แพ้กับภาคเหนือเลย
โอ้โหอยากรู้แล้วว่าเป็นพันธุ์อะไร
นะ จะอร่อยขนาดไหน
นั่นน่ะสิ
แล้วก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรไหมแล้วพอใช้เพียวมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงโทรหาเลยดีกว่า
มา
ครับพี่แข่งชัยชัยชนะนะหรือว่าพี่แข่งเนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะ
ได้เลย ไม่รู้ล่ะว่าว่างหรือไม่ว่างไม่รู้ล่ะแต่ขอต่อสายก่อนสดๆกันเลยตอนนี้ล่ะ
คอนเซปต์รายการคือนะโทรไปแล้วเนี่ยถ้าว่างก็คุย
ไม่ว่างก็จะคุย
ไม่ว่างก็จะคุยด้วย ติดปุ๊บแจกทองนะคุณผู้ชมรายการเรา
<laughs> เดี๋ยวรีบเลย
รับช้าไม่ได้เอ้ยเหมือนรับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ พี่แข่งชัยชัยชนะนะคะ
ครับ
ตอนนี้ค่ะอยู่กับทางเชอรี่นะคะ แล้วก็นี่เลยอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ
อยู่กับบาสครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เรากำลัง โฟนอินกันสดๆในรายการนะครับกับรายการเกษตรเยี่ยมนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้ที่จังหวัดจันทร์ใช่ไหมครับพี่จันทบุรี
จันทบุรี
ครับ
อำเภอโป่งร้อน
ครับอากาศเป็นยังไงพี่ช่วงนี้ร้อนไหมเนี่ย
โอ้ร้อนเปรี้ยง
ร้อนเปรี้ยง แล้วร้อนเปรี้ยงแบบนี้ปลูกลำไยเป็นยังไงบ้างเอ่ย
นี่ก็แล้งนะครับก็ต้องอาศัยรอน้ำฝนครับบางเจ้าก็รอน้ำฝน
อ๋อ
ม
ทั้งหมดมีกี่ไร่ครับเนี่ยสวนลำไยเนี่ย
10 ไร่ครับมีน้อยกว่าเขาผม
10 อ๋อ10 ไร่เออ10 ไร่ถือว่าไม่น้อยแล้วนะ
ไม่น้อยนะ
<laughs> 10 ไร่นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
<laughs> ถือว่าเยอะแล้วนะ
10 ไร่
แล้วมารู้จักเพียวได้ยังไงอะครับพี่แข่ง
ครับ โอ้ผมพูดถึงเพียวนี่ผมก็สนใจแล้วตั้งแต่ผมยังไม่ได้ทำลำไยตั้งแต่ผมทำที่ของตัวเองปลูกลำไยต้นเล็กๆผมเอาไปฉีดมันผมจำได้
เออ
อ๋อ
เออเออเออแล้วเป็นยังไงฮะตอนนั้นฉีดมัน
ทีนี้ ตั้งแต่ตอน3 ขวด 100ตอน
จะ
เป็น10 ปี
อ๋อ
สามขวดพัน
ที่แล้ว
3 ขวด 1,000
สามขวด1,000อุ้ยนานมาก
3 ขวด 1,000 3 ขวด 100
อืมอืมอืมแสดงว่าอยู่มาตั้งแต่
อยู่วันนั้นรุ่นลุก
ยุคแรก
นี่แหละรู้จักตั้งแต่นู่นนะครับตาม
แรก
ๆอ๋อก็คือ
มาเรื่อย
สนใจมานานและเอาไปฉีดมันพอมันเห็นผลปุ๊บก็เลยมาใช้กับลำไยต่อถูกไหมพี่
ครับ ครับเอามาบำรุงต้นลำไย
อ๋อและใช้เพียวกับตัวลำไยเนี่ยมากี่ปีแล้วฮะ
อืม
ใช้มาทุกปีเอามา
โอ
อืม
ใช้ตอนเปิด้ตาดอก แล้วก็พักต้น
อืม
อ
ครับ
อืมอืมก็คือบำรุงแหละเนอะ
ืม บำรุงเน้นช่วงบำรุง
บำรุงทั้งก่อนและหลัง
และหลัง
ครับ
ครับแล้ว
ได้
มันเห็นผลเปลี่ยนแปลงไงบ้างในการที่เราบำรุงใช้เพียวฉีดเข้าไปเนี่ยพี่
แต่ตอนที่ฉีดตอนนั้นตอนที่ใกล้เก็บลำไยใกล้เก็บอยู่
อืม
ประมาณ6 เดือนกว่าๆครับสีก็สวยครับผมไม่ได้ใช้ยาขัดผิว
อืม
อ๋อสี
แล้วเนื้อก็กรอบ
อืม
สวย
หวานมันไม่ฉุนอ่ะ
สี
อืมสีสวย
แล้วนี่ผมจำได้ผมก็ถามคนที่เข้ามาเก็บผมก็ถามลองให้เขากินดู
สวย
อื
อืม
ม
เขาเป็นรถรับจ้างมาเก็บเขาบอกว่าอร่อยหวานเป็นธรรมชาติดีแล้วผิว
อ๋อมีการยืนยัน <laughs> คือเดี๋ยวก่อน
<laughs>
ผมจำได้ทีนั้นคนที่เขามารับจ้างเก็บเขากินเขาก็บอกผมก็ลองถามดูว่าผมจะได้ว่าดูว่ามันได้ผลดีไหม
ครับ อืม อืมแล้วอร่อย
เนี่ยก็บอก กรอบดีนะกรอบ
อร่อยอร่อย confirm
นะเดี๋ยวก่อนพี่แข่งฮะก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยลำไยเวลาที่มันไม่สวยเนี่ยมันเป็นยังไงอะสีผิวมันเป็นยังไง
สีผิวมันก็จะแดง
อ๋อ
อืม แดงแล้วก็คือ
แดงแล้วก็เป็นลาย
อืมซึ่งเวลา
เปลือกมันบางเนี่ย
ถ้ามีสีผิวแบบนี้หรือเป็นลายแดงๆเนี่ยมัน
เวลาฝนตกเนี่ย
แล้ว
เกี่ยวกับรสชาติแล้วก็เกี่ยวกับราคาด้ว่ยไหมพี่
ใช
เกี่ยวหมดเขาผิวไม่สวย
เกี่ยวหมด
อืม
เขาก็ติ
อืม
อืมเวลามีสีผิวไม่สวยเวลาไปขายมันก็ได้ราคาที่ถูกลงเงี้ยเหรอเหรอฮะ
ครับมันก็เป็นแค่ค้าก็ติ
อืม อ๋อแม่ค้าติไม่ค่อยรับ
อ๋อแม่คติไม่รับ
แสดงว่านี่เป็นหลักๆเลยเนอะ
ใช่
แล้วพอพี่ใช้ตัวเพียวเข้าไปเนี่ยผิวมันสวยขึ้น
ไหวครับ
แล้วก็รสชาติหวานกรอบอร่อยพี่ว่ามัน
รสชาติหวาน
ครับ
เกี่ยวไหมว่า
น้ำหนักดีด้วยมีของเล็บน้ำหนักดีด้วย
อ๋อน้ำหนักดีด้วยโอเค
โอ้น้ำหนักดีด้วยโอ้โห
ใช่ ครับ
แล้วถ้ามีคะแนนเต็มล่ะพี่เต็ม10เนี่ยจะให้เพียวกี่คะแนนดีครับ
ให้10 เต็มเลยครับ
เออเดี๋ยวก่อนทำไมถึงให้10เต็มมาฮะ
โอ้
ก็เห็นผลว่าผมทำเองดูเองแล้วก็ดีกว่า จะพูดว่าดีกว่ามันก็ใช่ครับเพราะเห็นตัวอื่นก็ไม่เห็นได้ขนาดนี้หรือข้าวเท่านี้
อ
อืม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 คือข้างๆที่เขาปลูกด้วยกันมันก็ไม่อยู่รอดเท่ากับเราใช่ไหมพี่
ืม ใช่
ครับครับ
อืม
ผม คิดว่าผมใช้ตัวนี้แล้วผมคิดว่าไม่แพงผมไม่ค่อยมีทุนผมเอามาฉีดบำรุงใบไว้ผมก็รอดละ
อืมทำไมถึงคิดว่าไม่แพงพี่แข่ง
ไอ้
มันไม่แพงหรอกเพราะผมคิดของผมไม่แพงขวดละ500ไม่แพงเลย6ถังคนนี้ผมใส่ขวดนึงกับปุ๋ยถุงละ100ถุงนึง
อืม
ยาฆ่าแมลงครึ่งลิตรเองผมฉีดไป
ที่บอกว่าไม่แพงเพราะว่ามันสามารถไปใช้ได้เยอะ
ไปใช้ได้เยอะ
เยอะแล้วก็ใช้จำนวนไร่เนี่ย
แล้วผลที่เห็นว่ามันโอ้โห มันไม่ธรรมดา
อ่
ผมก็เดินไปยิ้ม
นะ
า
ไปคนเดียวผมไปดูใบผมก็ยิ้มให้ตัวเองผมก็เดินคนเดียวผมก็เดินยิ้มคนเดียวไปผมก็
ระวังเขาจะคิดว่าพี่เป็นอะไรอยู่ดีๆเดินยิ้มคนเดียวในสวนลำไยนะพี่
บ้า ผมก็คุยกับผมในใจเอ๊ะมันเป็นไปได้ถึงขนาดนี้จะฉีดปุ๋ยใส่ลูกเดียวลำไยตั้ง100 กว่าต้น
โอ้
อืม 100 กว่าต้นเลย
ใส่ลูกเดียวไม่เกี่ยว
แสดงว่าใช้ผสมครั้งหนึ่งฉีดได้100
นะ
ต้นเลยเหรอฮะ
1,000 ลิตรผมฉีดอะประมาณได้100 กว่าต้นครับ
คุ้มมากคุ้ม
อืมคุ้ม
ต้นเล็กมั่ง
มาก
มาก
ใหญ่มั่ง ก็100 กว่าต้นผมใช้น้ำ1,300 1,400 ลิตร
โอ้
จริงๆเราสามารถผสมได้ถึง
คน
2,000 ลิตรเลยนะ
ใช่
นะก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าแหละและมันก็เห็นผลจริงๆที่เปรียบเทีย่บเองแล้วว่า
ใช
สวนของพี่แข่งเองเนี่ยกับสวนข้างๆมันต่างกันชัดเจนเลยถูกไหมพี่
ต่างกัน
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
แล้วปีนี้จะเก็บตอนเดือนไหนครับ
ปีนี้อย่ารออีกยอดหนึ่งก็จะตอน ต้นปลายเดือนนี้ยอดจะเริ่มแทงใหม่เป็นยอดที่สอง
อ่า ครับ
พอเดือนพฤษภาก็ยอดที่สองก็จะกลางมาเพสลาดก็พร้อมทำสารก็จะอยู่ประมาณปลายพฤษภา
อ่
อ่
หรือว่าต้นมิถุ
า
า
นาก็เริ่มทำสารได้
โอเค
คือบางครั้งออกดอกก่อนครับ
อืม
งั้นปลายพฤษภาส่งมาที่รายการด้วยนะครับ
ครับผม
ขอกินสัก100 โลครับพี่กินฟรีนะพี่
ปลายพฤษภานี่ยังไม่ได้กินต้องทำสารก่อนครับ
อ๋อต้องทำอาหารก่อนรออีกนิดนึง
อ๋อต้องก่อนต้องลองรอไปอีกรอไปอีกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรถ้าเลยพฤษภาไปขอ200 โลนะฟรีนะพี่
ครับผม
<laughs>
<laughs> โอเคครับพี่ขอบคุณมากๆนะครับที่มาแชร์เรื่องราวให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
ครับ
นะครับขอให้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นขายดีๆนะพี่นะ
ค่ะ เยอะๆ ไซส์ AA เลยนะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณมากๆนะครับพี่แข่งครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับสวัสดีคร
ะ สวัสดีค่ะ
ั บโอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมพอได้ฟังไปแล้วแบบว่ามันสุดยอดจริงๆอ่ะปรบมือก่อนเลย
โอ้โห สุดยอดปรบมือ
นะสรุปสั้นๆให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเลยนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลำไยที่มันมีอุปสรรคที่สุดเลยก็คือ
ใช่
อากาศแล้วก็น้ำแต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้เพียวเข้าไปช่วย
อากาศน้ำ โอ้โห
คิดไหมฮะว่ามันจะอยู่ได้ขนาดนี้
นั่นน่ะสิ อย่างที่เมื่อสักครู่ที่พี่แข่งบอกกับเราสองคนก็คือสวนข้างๆน้ำแล้งถึงขนาดต้องแบบโค่นต้นทำมาเป็นฟืนขาย
ครับ ไปขาย
โหดูดิ
<laughs> เอาจริงๆแล้วถ้าเป็นเกษตรกรเสียใจนะ
เนาะ เสียใจนะ
ปลูกลำไยมา 3-4 ปี
แทนที่จะได้ผลผลิต
อ่ะไปยืนต้นตายโค่นต้นที่เราลงทุนไปเนี่ยเอาละเหมือนเอาเงินไปทิ้งเล่นๆอ่ะ
นะ หมดเลย ใช
แต่ถ้ามีเพียวในราคามันคุ้มค่าแบบนี้คุณผู้ชม
่ ถูกต้อง
และใช้ได้เยอะนะผสมได้ถึง
เยอะมาก
2,000 ลิตรนะและฉีดได้สูงสุดถึง
ถูกต้อง
50 ไร่
50 ไร่
มันทำให้มันมีความคุ้มค่าลดต้นทุนผลผลิตเพิ่มมากขึ้น
จริงค่ะ
อากาศก็ไม่ค่อยดีน้ำก็แล้งแต่มันยังอยู่ได้ไม่ใช่ใครเลยนอกจากเพี
แรงก็แรง เพี ยว
นี่อยู่ตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นย้ำโปรโมชั่น2ชุดอีกหนึ่งรอบดีกว่า
ได้เลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นของเราทั้ง2ชุดนะคะสำหรับโปรแรกค่ะเป็นชุดทดลองนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นเพียว1 1ขวดค่ะเพียว2
ครับ
1ขวดอยู่ที่ราคา 1,000 บาท
ว้าวอันนี้คุ้มค่านะอ่ะชุดต่อมาชุดประหยัดให้คุณผู้ชมเลยครับ
คุ้มค่า ใช่แล้วค่ะสำหรับชุดประหยัดนะคะก็คือขยับขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะจะเป็นเพียว1ค่ะ2ขวดเพียว2 2ขวดค่ะแต่ยังไม่หมดเราแถมเพียว X ให้ไปอีก3ซอง
โอ้โห
ในราคา 2,000 บาทเท่านั้น
เย้ชอบแบบไหนสนใจเซตไหนฮะคุณผู้ชมฮะรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับนี่คือเป็นเซตโปรโมชั่นเนี่ยสำหรับการปลูกผลไม้โดยเฉพาะนะ
ค่ะ ถูกต้องเน้นๆกันเลย
แต่จริงๆใครที่ปลูกอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถใช้เซตนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าสำหรับถ้าผลไม้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการติดดอกดีดอกออกดอกงามมากยิ่งขึ้นขั้วเหนียวเพิ่มปริมาณแล้วก็เพิ่มคุณภาพแต่ทางที่ดีนะใช้ควบคู่กับเพียว
ใช่ ค่ะ ถูกต้อง
X นะเพียวผงนะมีเพียวกู๊ดพลัส
ใช่ มีเพียวกูดพลัสก็มีหรือว่าจะเป็นในส่วนของเพียวพาวเวอร์ก็มีนะคะตรงนี้สามารถใช้รวมกันได้ทั้งหมดเลยนะ
โอ้โห นี่ไงคิดมาแล้วนะ
ใช
คิดมาแล้วพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอดมาเรื่อยๆเพื่อที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มั่นใจในคุณภาพ
่ ใช่ค่ะ
ใช้ดีปากต่อปากบอกต่อกันไปนะไม่มีแต่เรื่องเขาเรียกว่าอะไรมีแต่เรื่องดีๆ
ไปเรื่อยๆ ถูกต้อง
ไม่มีเรื่องเสียให้คุณผู้ชมหนักใจแน่นอน
โอ้โหอันนี้แน่นอนค่ะน้องบาสเพราะว่าถ้าเกิดว่าของเราไม่ดีจริงไม่มีคุณภาพอยู่ไม่ได้มาถึงสู่ปีที่12แบบนี้แล้วนะ
โอ้โหนะ มั่นใจในคุณภาพนะฮะแล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่คุณผู้ชมได้รับกลับไปจากรายการของเรานั่นคือความคุ้มค่าจริงๆและถ้าเปรียบเทียบแล้วกับราคานี้นะฮะเราเปรียบเทียบกับท้องตลาดเนี่ยมันคุ้มเป็น 20 เท่า
ค่ะ ค่ะ คุ้มมาก จริงๆค่ะอันนี้
อะไรจะคุ้มขนาดนี้นะฮะสนใจในโปรโมชั่นหรือว่าอยากจะสอบถามพูดคุยกับทีมงานนะฮะโทรมาได้ที่เบอร์ไหนช่องทางไหนบ้างเอ่ยพี่เชอรี่
หายากมาก สอบถามเพิ่มเติม ได้เลยค่ะสำหรับเบอร์โทรศัพท์ค่ะจะเป็นเบอร์ 02 ค่ะ 104 9999 ค่ะหรือจะเป็นเบอร์ 087 754 9999 ค่ะ
ครับทางไลน์ก็มีนะครับคุณผู้ชมครับก็ add เข้ามาได้นะครับทางแอดมีเครื่องหมาย at sign ด้วยนะกับแอดเกษตรเพียวนะครับหรือจะเป็น Facebook ครับเกษตรเพียวสินค้าเกษตรอันดับหนึ่งแล้วก็เว็บไซต์ www.kasetpure.com นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ยังไม่หมดนะคะเรายังมีทางแอปพลิเคชันนะคะจะเป็นแอปพลิเคชันกินเพียวเกษตรค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ของเราก็สามารถเข้าไปชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่ช่องเกษตรเพียวเพียว
นะ
ใช่หรือว่าจะเป็นทางดาวเทียมของเราค่ะจานดาวเทียมของเราก็จะเป็นช่อง
ครับ
PSI 72 โอ้โหทุกช่องทาง
มีหมด
มีหมดเลยของเรา
เพราะฉะนั้นบอกว่าไม่สะดวกทางไหนมีช่องทาง
มีให้เลือกเลย
ให้เลือกกันหลากหลายเลยนะครับหรือใครอยากจะปรึกษาอยากจะโทรมาหรือว่าอยากจะมาอวดผลผลิตว่ามันเป็นยังไงมันสวยงามขนาดไหน
นะ
ติดต่อกับเราได้ตลอดทุกวันทุกเวลาไม่มีวันหยุดนะ
ทุกวันทุกเวลา ถูกต้อง
ฮะสามารถโทรเข้ามากันได้ง่าย ๆ แบบนี้ตามช่องทางที่อยู่ต่างๆ ที่เราให้ไว้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พูดได้เต็มปากเต็มคำนะว่าทำไมเกษตรกรทั่วไทยถึงใช้เพียวครับเพราะว่าใช้เพียวแล้วเนี่ยนะมันครบจบทุกปัญหาเรื่องพืชคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นเชื้อราโคนเน่า
ใช่ค่ะ
ใบเหลืองใบจุดราน้ำค้างเองนะฮะหรือแม้แต่ผลผลิตที่มันน้อย ไม่ติดดอกไม่ออกผล มีโรคแมลงและศัตรูพืช มีเพลี้ยมีหนอนเยอะแบบนี้ทำยังไงดีครับพี่เชอรี่
โอ้โหอันนี้ต้องขอบอกเลยค่ะท้าให้ลองเลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์เพียวของเรานะคะเพียวช่วยเกษตรกรในเรื่องของการลดต้นทุนนะคะแล้วก็เพิ่มผลผลิตค่ะแล้วก็ที่สำคัญปลอดภัยไร้สารเคมีมั่นใจได้เลยนะคะ
ครับ เย้
นี่
มั่นใจได้เลยนะฮะท้าให้ลองท้าพิสูจน์แล้วคุณจะได้สิ่งดีๆกลับไปแน่นอนครับแต่ว่าวันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วครั้งหน้า
หมดแล้ว ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรับรองมีครบทุกอย่างนะ
เราไปเสาะแสวงหามา
ผักสวนครัวก็มี
ใช่พืชไร่ก็มี
พืชสวนพืชไร่นะข้าวปาล์มน้ำมันยางพารา
โอ้โหมีครบ โอ้ยหลากหลายเลย
อีกนิดนึงจะไปทางประมงด้วยแล้วนะ <laughs> อีกนิดนึงนะคือมีทุกอย่าง
ชายฝั่งแล้วใช่ไหมชายฝั่ง
มีทุกอย่างให้คุณผู้ชมได้ติดตามเรื่องราวดีๆแน่นอนนะครับเจอกันได้ใหม่ครั้งต่อไปกับรายการเกษตรเยี่ยมวันนี้บาสและพี่เชอรี่ลาไปแล้วเจอกันครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เกษตร
เยี่ยม
เยี่ยม